เดี๋ยวไปหาตัดเพิ่มก็ได้
เอาไป
ไม่กูตัดอยู่เนี่ยกูได้สี่ห้ากองแล้วเนี่ย
โอเคโอเค ถ้างั้นก็โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้มาอยู่กันที่เกม Minecraft อยู่กับผมวะครับ แล้วก็
คุณกล้าครับ
พี่ปีครับ
กูไอ้ปุน
<laughs> เหลือคนเดียวตลอดนะฮะ
<laughs>
ไม่เคยได้อ้างชื่อคนอื่นหรอกไรเนี่ยเดี๋ยวรอไม้จากปุนก่อน part นี้จะมาทำอะไรนะ
มาซดก๋วยเตี๋ยว
มาซื้อก๋วยเตี๋ยวใช่ไม่ใช่ละไอ้เหี้ย
ร้านก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
มาทำ
มาสร้างอะไรที่เก็บของ
ที่เก็บของใช่
เฮ้ย
ตอนนี้แต่ละคนทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อะไร ปรับพื้นที่ครับ
ปรับพื้นที่
น้องเมืองครับ
ลงเหมือง
กูหลงทาง
อันนี้หลงทาง
ไอ้เหี้ยนี่แปลกไอ้เหี้ยนี่แปลกสุดเลยสลงทางไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยหลงทาง
นี่กูตัดไม้กูตัดไม้อยู่นี่กูหลงทางไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวพี่กัดบ้านให้
เอ๊ะเดี๋ยวนะเก็บอ้อยไว้ไหนดี
ตอนนี้กู มีอะไรทำวะ เอาของที่เหลือในตัวไปทำอะไรได้บ้างไอ้เหี้ยไม้มี5 อัน ในกล่องก็ไม่มีไม้
อุ้ย เออโอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้ เชียร์มวยเหรอน้อง
S
เอ๊ะ
I S เป็นไรนะเป็นไรเป็นไร
อยู่ตรงไหนวะ
<laughs> น้องเชียร์มวย
โดนแมงมุมพิษไล่กัดอะพี่
โอ้โห
อยู่ตรงไหนนะ
กล้าลงเหมืองไหนเนี่ยทำไมมีแมงมุมพิษด้วยลงเหมืองใต้บ้านเหรอ
เมนชั่นเหรอ
ใต้บ้าน
โอเคเลยเดี๋ยวพี่ไปหาน้องโอ้ยผิดทางผิดทาง
ว่าอยู่ไหนว่าอยู่ไหน
ลงมาปุ๊บก็เจอเพชรเลยพี่
ว่าอยู่ไหนว่าอยู่ตรงไหน
เยี่ยมเลยน้อง
กำลังจะไปลงเหมืองตอนนี้ยังไม่ลง
มาบ้านปีกัน
พี่ฝากเอาถ่านลงมาด้วยสิ
พี่ไม่ได้ลงแล้วเนาะพี่กำลังจะไปเอาไม้เพื่อที่จะไปสร้างที่เก็บของ
โอ้ยเจ็บ
เอาละ
กูจะเดินไปไหนแล้ว
อ๋อ
กูวิ่งตามอยู่เนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยงานดีงานเร็วอุ้ยเป็นตากล้องนี่
มาละ
โช
สบายจังเลยไม่ต้องทำอะไร สร้างอย่างเดียว
คลาภแค่สองเลยนี่ก็
เดี๋
อืมลงมาทางไหนลง
ยวกูจะไปไหน
เหมือนใต้บ้านเลยอะ
อันดับแรกกูเคลียร์สมองกูก่อนกูจะทำอะไรกูจะทำ
ใต้บ้าน
ที่เก็บของกูจะทำตรงไหนกูเคลียร์ที่หรือยังยังโอเคอันดับแรกก่อนจะสร้างนู่นสร้างนี่กูไปเคลียร์ที่ก่อนครับทุกคน
อะไรเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออกู
เอานัวนะ
แฟนกูส่งอะไรมาเนี่ยเมียสุดทนตามลากผัวกิ๊กคาห้องตบกิ๊กคาห้องโคตรเถื่อน
ใช่ ขนาดนั้นเลยนะคนเรา
จริงจริงแล้วส่งมาให้กูดูทำไมวะ
คือปุนมีกิ๊ก
กูไม่มี
พร้อมยังพี่
พร้อมยังพี่
ตายน้อง
โอเค
เลดเหรอ
ไม่ไปลงกันนั่นไอ้เหี้ย
ตีมันจะไปตีมังกรกันแล้วพี่
หอ ตีมังกรเหรอจะปิดซีรีส์ละ
มา
ใช่จะปิดซีรีส์แล้วเนี่ย
โอเค
อะไรเอา
โอเคจบซีรีส์นี้กูว่าได้พักยาวไปเกมอื่นแน่เลย
มันไปลง ตอนแรกบอก ตอนแรกไปบอกว่าจะลงถ้ำกันไม่ใช่เหรอว่าทำไมถึงไม่นั่นเลย
เอาไปเอามาไปโผล่จะจบมังกรแล้วพี่
จริงแล้วผมเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วพี่
หือ
เฮ้ยเอาว่ะ
น้องแม่งพร้อมจัด
น้องนี่เหนือความคาดหมาย
แล้วน้องไปเตรียมไว้ตอนไหนวะวันกูเห็นเข้าเซิร์ฟอยู่2-3 ครั้ง
อืม
จริงแล้วผมแอบบอกพี่ว่าให้เปิดเซิร์ฟให้ด้วย
โอ้โห มีงี้ด้วย
ใช่ใช่
เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์
ไม่มีนะ
โอ้พี่
<laughs>
คือว่าจะตามน้ำซะละ
ถางตามแล้วหาใครวะ
อะไรไป อันนี้หาดินปะกูเอาดินมาเสิร์ฟละ
อยู่ในเก็บไว้ในกล่องเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยมึงไม่ได้หาดินนี่หว่า แล้วไปหาอะไร
ฮะ หาไหน
มึงวิ่งไปไหน
กูลงมาแลกของ
อ๋อเหมือนมึงวิ่งไปหาของอะไรเงี้ย
ลูกธนู regeneration
เฮ้ยยังไงวะ
ก็ยิงปุ๊บมึงจะรีเลือดไง
อันนี้น่าจะต้องคราฟกับไอ้ขวดที่มันเป็นขวดฟุ้งๆอ่ะขวดฟุ้งๆใช้นี่ป่ะลมหายใจมังกร
อ๋อ
ใช่ใช่
อืมนั่นแหละ
น้าเสือ
น่าจะแถวนี้นะ
หนังสือเฮียอะไรสัก
โปเกมอนไอ้เหี้ยลมหายใจมังกร
ขอเป็นเอลซ่าแล้วกันอ้าวน้องหาย
มาเพื่อน
เออยิงกูไป
อ้าว
ด้านหลังนะพี่
ก็รีเลือดอยู่นะ
เห็นละ
ตอนแรกอะเลือดกูมีนะแต่ว่ารู้สึกว่ามึงยิงเนี่ยเลือดแม่งลดลงกว่าเดิมอีก ไอ้เหี้ย
เหลือเท่าไหร่
แต่เมื่อกี้นี้เหลือประมาณ
อ้าว
ห้าหายไปสี่ไอ้เหี้ยรู้สึกเหมือนไม้กูหายไหมวะ
ผมขโมยไปพี่
แล้วน้องขโมยไปเยอะซะด้วยนะ
แค่ครึ่งสแต็ก
อ้าวไม่ใช่ละ พอมันหายไปรู้สึกว่าจะหายไปเยอะกว่าครึ่งสแต็ก
ไม่ไหนวะ
ไม้ที่มันเป็นไม้ดิบอะที่มันอยู่ในกล่องเนี่ย
ในนี่เหรอ ไม่รู้อ่ะ
เอาไม้หายเฮ้ย นะวางโครงสร้างวางฐานก่อน เก็บของอ่ะโกดังเก็บของหน้าตาจะเป็นไงวะ
ขอที่ใจเลยก็ได้เผื่อเอาไว้ก่อน
โอเค
อุ้ยเพชร
ฐานยังขุดไม่หมดเลย
ใช่หลักสูตรเดียวกันเลย มีซ่อมแอร์ด้วยซ่อมแอร์กับไอ้ตู้เย็นมึงก็ทำ
เฮ้ยพี่ปีจะไปเป็นช่างแอร์
ช่างแอร์ในตำนาน
ผมเป็นเล็ก
ให้ไงกันดี
ผมก็ขั้นใหญ่เลยนะครับอย่างเงี้ย
อ้าว
เปลี่ยนคำพูดนี้เฮียไม่ได้นะตัดออกนะเฮียอย่าลงนะ
อืม
กูยินเสียงสเกลตัน
ลง
เขาพูดโคตรแย่เลยนะเฮ้ยเฮียจังตอนนั้นไอ้เฮียเดอะฟอเรสต์แม่งก็ไม่ได้เอาออกเลยว่ะแม่งคมคม <laughs> ตืดตืดตืดโอเคเรียบร้อยเคลียร์พื้นที่แล้ว
เราได้รู้แล้วว่าปีเป็นคนแบบนี้ ขังมันไว้ก่อน
อ๋อ วัวโผล่อีกถ้ำหนึ่งเฉย
เดี๋ยวพี่ support ให้เดี๋ยวพี่ support ให้พี่แม็กเต็มเลย
ไม่ต้องห่วงพี่บุญพร้อม
เยี่ยมเลยพี่
support อะไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงิน
ว้าย
อ้าว
แตก
นั่นแหละตามนั้นเลย
เอ๊ะ
พี่บุญเป็น support ไงรับ
น้อง
damage ให้100%
โอ้โห ไม่ต้องขนาด100%ก็ได้นะพี่
ของแมงมุมไม่ก็
สปอน
skeleton ใครเจอก็ดีนะ
วายเหี้ยตกใจสัตว์เอ้ยหัวใจจะวายไอ้เวน
ไม่มีให้เว้ย
เป็นไร
ใส่ชุดมาซะเต็มยศ เออตาย
มานี่มานี่มานี่โอ้
ไอ้
อือ
ย
ซอมบี้ตัวเล็กนี่เอง
หือมากันสองตัว
ให้แค่วัวให้แค่วัวให้แค่วัว
มาทำหอยอะไรล่ะพี่
วัว
ตายซะ ตายเมียบอกอันนี้โย
พี่แค่ลูกธนู
ซิลคลีน
กลับดีกว่าก่อนจะไม่ได้กลับ
ว้า
อาจจะ
What the fuck
กูกำลังมอง โกดังกูแล้วกำลังคิดว่าจะทำหลังคาทรงไหนที ตูมกูตกใจหมดเลย
Creeper Oh man <laughs> เพื่อนกูกลับมาแล้วกูมาเอาของให้มึง ไม่ได้อยากบูลลี่นะไม่ต้องบูลลี่
หลังคาทำทรงไหนดีวะ ทำเป็นแบบโดมครอบปึ๊บมางี้ไหม เอออย่างนี้น่าจะดีแต่ว่า น่าจะได้ใช้สแลบเยอะ อันดับแรกเลยเอามาคาเป็นสแลบก่อนอันนี้ โอ้ยโอ้ยตกใจเชี่ยอยู่ๆไม้เข้าตัวขวัญเอ้ยขวัญมา โอเคเอามาแต่ของที่ได้ใช้ อันนี้เก็บ เอาอันนี้มา
เอ๊ะแปลก
แปลกๆ
ๆวิ่งผิดทางไอ้ที่
เพื่อความชัวร์เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
<laughs>
ตาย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 
ไม่เขียนผิดในตัวนี่แบบไหนไม่ดูอ่ะ
กูมีแต่ชื่อกูตายแล้วเนี่ยมึงลองกดเปิดแชทขึ้นมาดิ
ใช่มีชื่อมึง
โอ้ย ตอนนี้ฝ้าเสร็จแล้วอ่ะ
แล้ววะ
เฮีย เป็นโกดังที่แบบโคตรหรูเฮียฝ้าหลุม
โอ้ย หนูวิ่งไหนอะนั่นน่ะ
ปูพื้น
เยอะซะด้วย
อุ้ย
อุ้ย ไม่นะ
อือ
No! God, please, no!
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเผลอกดคิวตรงตอนถือโทเทมไอ้ห่าเอ้ย
ทิ้งโทเทมไปเลย
เป็นไรกัน
เขาก็ไม่รู้
ต้นก็ตกลาวา
อ่า เกี่ยวกู
นักกู้ภัยแล้วเหรอกูเนี่ยคนเพื่อนเป็นไงบ้าง ฝั่งนั้น
ก็ดีนะเว้ยดีอยู่
<laughs>
แต่กล้าไม่น่าดีเท่าไหร่
ดีตรงไหนวะ
กล้าแม่งเผลอกดคิวทิ้งโทเทมด้วย
ว่าจะใส่โทเทมเมื่อกี้แต่แม่งไปกดโดนตัวคิวไอ้ห่า
ตอนนี้เลือดเหลือเท่าไหร่
ประมาณ5-4หลอด
คุณเพื่อนมึงรีบมึงอยู่ไหน
เฮ้ยผมมีแอปเปิลทอง enchant นี่ว่ะ
เออเข้ามากินสิ
เก็บทันปะวะ
กูไม่มีอันนี้เว้ยกูไม่มีถังน้ำประเด็น
มันวางในนรกไม่ได้น้ำนะ
เอ้ยจบละจบละจบละ
เร็วๆนะก้ารีบแดกนะ
อ๋อทัน
โอเคทัน
เฮ้ย
รอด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 อยู่
กูเกือบอะไรเงี้ยกูเกือบไปตามไอ้กาละกูอาจจะต่างจากไอ้กามากเลย <laughs> กูตายฮะ
กูถ้าเป็นถ้ามึงอ่ะมึงต้องออกแล้วมึงก็ต้องให้กล้าจำให้ได้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วกูจะไปช่วยได้อยู่
เหี้ยเสียดายโทเทมวะ ไปเลย
ถ้าแบบแบบใช้แล้วเสียใช้แบบใช้อย่างเงี้ยอย่างน้อยมันก็คุ้มอ่ะ แต่กล้ากดผิดแล้วก็ <laughs> ทิ้งไปเลย
อันนี้กูโยนทิ้ง โทเทมจะ
กู part นี้กูคงจะได้อ้าวไอ้เหี้ยมาอีกแกพ่อหนุ่มจาก part แรก พี่เขียวจาก part แรกไอ้เหี้ยดิ กู part นี้กูคงได้ไอ้นี่เหมือนเดิมอะ
ไอ้นี่
สุดที่ การทำไว้แต่
ผิดทาง
ฐานข้างล่างส่วนหลังคาก็ไว้ทำนอกรอบ เพราะว่าไม่ไหวแล้วง่วงง่วงจัดง่วงจริงง่วงจริงอะไรจริง ทั้งง่วงทั้งงอมปีช่วยกูด้วยกูโดนไอเตี้ยไล่อยู่มึงเห็นไหมตัวอะไรวิ่งตามกูมา เฮ้ย
เอ้า
พี่วายโดนแฟนทอมโชว์
กูได้ วายกูได้ยินเสียงหน่วยจู่โจมทางอากาศล็อกเป้ากูอะ เสียงแม่งเหมือนกับพวกไอ้นี่เลย เหมือนกับพวก
เออกูโดน
หนังไซไฟอะ
ไอ้
อะไรเงี้ย
หมูท้องเนี่ยยิงอ่ะกูฆ่าได้ปะ
แล้วก็แปะ
ป้าเพื่อนกดนอนกันดีกว่า
ตาย กูไปนอนบ้านกาแล้วกันจะได้ปลอดภัย ไปละ
ไม่เป็นไรมันตีไม่ได้เดี๋ยวมันตีไม่โดนคุณเลย
อึบอึบอึบ ก็ไม่ตีไม่ได้วะ
มันจะมานอนกับกูเลย
โอเคครับทุกคนสำหรับ part นี้ก็ต้องขอเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ part หน้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับใครอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเลยฮะ หรือใครอยากให้น้องก้ามาโผล่ในคลิปบ่อยๆก็ นี่เลยเฟซต้นกล้า ทักไปบอกเอา
จีบได้ครับน้องน้องคนนี้คอนเทนต์ดีมาก
น้องโสดครับน้องโสดครับโปรโมทเลยขึ้นหน้าเฟซได้ไหมเนี่ยขึ้นหน้าเฟซได้ไหมหรือ IG
ได้พี่ได้
โอเค
เอาไอจีก่อนเปิดวาร์ปเปิดวาร์ปก่อน
เปิดวาร์ปนะครับใครสนใจทักได้นะครับเสียง taste ดีอย่างนี้หน้าตาไม่ต้องพูดถึงครับโอ้โหหล่อกินใจ
Terrible for Ten
ป้อมปราการสุดสยองสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
เว้ยพี่
บายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
แอปเปิล